สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ กับการ flushing และการเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับ ศูนย์ไม่เคยบอกนะครับ เคล็ดลับการยืดอายุเกียร์ออโต้ครับ กับรถยนต์ Nissan Navara NP สามร้อย ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ ดูได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือเจ้าของรถนะครับ คันนี้ใช้งานมา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรครับ ถือว่ายังใช้งานอยู่ปกติดีอยู่เนี่ยครับ แต่เจ้าของอยากจะยืดอายุการใช้งานครับ กับชุดเกียร์อัตโนมัติออโต้เจ็ด สปีดนะครับสำหรับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ เราจัดการนะครับทำการ flushing เกียร์ก่อนเลยครับ โดยใช้เครื่องอัตโนมัติของเรานะครับในการ flushing นะครับในการทำความสะอาดนะครับภายในเกียร์ให้สะอาดก่อนนะครับ โดยการนำเอาน้ำมันใหม่ดันเข้าไปในระบบครับ รวมทั้งการกรองนะครับน้ำมันเกียร์เก่าด้วยนะครับ แล้วก็ดันน้ำมันใหม่กลับเข้าไปครับทำให้เกิดความสะอาดมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เราทำการ อ่า exchange น้ำมันนะครับ หรือการแลกเปลี่ยนน้ำมันครับ ก็คือน้ำมันเก่านะครับ ถูกดันออกมาจากระบบนะครับ แล้วก็น้ำมันใหม่ถูกนำเข้าไปแทนที่นะครับ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสีของน้ำมันเกียร์นะครับ ที่ถูก flushing นะครับ สภาพจะเป็นยังไง นี่นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ ถือว่าคันนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับ มีการดูแลรักษาที่ดีมากเลยนะครับ น้ำมันเกียร์ยังไม่สกปรกเลยนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย สีไม่คล้ำนะครับ ยังออกสีแดงอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เรามองเห็นเลยก็คือเราอาจจะเริ่มเห็นเรื่องของฟองอากาศนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในเนื้อน้ำมันเกียร์ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่บอกเราได้เลยว่าน้ำมันเกียร์เราเริ่มมีความผิดปกติแล้วนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบหลอดนะครับของน้ำมันเกียร์เก่าและใหม่นะครับ เปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะปรากฏว่าสีใกล้เคียงกันครับ หลังจากที่เราทำการ flushing นะครับ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ จากการ flushing นะครับ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการ service นะครับ ทุกๆแสนกิโลเมตรนะครับ แนะนำเลยครับ ควรจะต้องเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ครับ และนี่นะฮะเห็นไหมครับว่ามีฟองอากาศนะครับ ที่เกิดขึ้นในเนื้อน้ำมันเกียร์ครับ แน่นอนครับ เกียร์ออโต้มีการทำงานนะครับ เกิดการตีปั่นนะครับ เกิดฟองอากาศนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่อย่างไรก็ตามฟองอากาศเหล่านี้นะครับ ถ้ามีมากก็จะเกิดปัญหาครับ ในน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ จะมีคุณสมบัติในการป้องกันการเกิดฟองครับ เพื่อที่จะทำให้การส่งถ่ายกำลังนะครับ หรือการไหลนะครับของตัวน้ำมันเกียร์นะครับ มีความราบรื่นนะครับ แล้วก็ส่งกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่เกิดโพรงอากาศภายใน ซึ่งจะเกิดปัญหานะครับ หลังจากที่เราทำการ flushing เกียร์เสร็จแล้วนะครับ เราทำการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ออกมาครับ แล้วทำการตรวจสอบครับ เห็นไหมครับว่าเกิดตะกอนนะครับ ที่เริ่มจับตัวแล้วเหมือนกันนะครับ เราจัดการนะครับ แก้ไขครับ นี่ฮะคือตะกอนของน้ำมันเกียร์ครับ ที่อยู่ที่ตัวแม่เหล็กนะครับ ที่จะดูดซับนะครับ ตัวผงโลหะที่เป็นผงโลหะกลุ่มเหล็กนะฮะ เข้ามาอยู่ในเนื้อของตัวแม่เหล็กนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับว่าตะกอนดำๆนะครับ จะจุกอยู่บริเวณก้นอ่างครับ ซึ่งแน่นอนว่าการ flushing เนี่ยทำให้ตัวน้ำมันใหม่ขึ้นสะอาดขึ้นก็จริงนะครับ แต่ความสกปรกยังคงอยู่ภายในก้นอ่างครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับ แนะนำเลยครับ ควรจะต้องเปิดอ่างเกียร์นะครับ แล้วเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของไส้กรองเกียร์ออโต้นะครับ ของ เอ็น พี สามร้อย คันนี้ครับ เห็นไหมครับว่าภายในก็จะมีตะแกรงลวดนะครับ ที่เป็นตะแกรงค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ คอยดักจับนะครับ ชิ้นส่วนหรือว่าสิ่งสกปรกที่เล็ดลอดเข้ามานะครับ ในระบบน้ำมันเกียร์ครับ ก็จะถูกดักเอาไว้ที่ตะแกรงตัวชิดนี้ครับ เราจัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับ เราจะไม่ล้างนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะหาซื้อได้ในท้องตลาดครับ หลังจากที่เราทำการถอดไส้กรองเกียร์ออกมาแล้วนะครับ เราทำการตรวจสอบครับภายในชุดตัวสมองเกียร์ครับ หรือเรือนวาล์วบอดี้นะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีน้ำมันนะครับ ตกค้างอยู่ แล้วก็จัดการนะครับสเปรย์นะครับด้วยน้ำยาทำความสะอาดครับ เพื่อที่จะกำจัดคราบนะครับ หรือตะกอนต่างๆที่เกาะอยู่ตามซอกหรือมุมต่างๆนะครับ ภายในชุดเกียร์ครับ ให้หลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดและเปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์ตัวใหม่กลับเข้าไปครับ นี่นะฮะคือหน้าตาของตัวไส้กรองเกียร์ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นอะไหล่ โอ อี ที่เราเบิกมานะครับ หลังจากที่เราทำการ เปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ ขันปอนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกบนะครับ ก้นอ่างนะครับ ให้กลับเข้าไปที่เดิมครับ นี่นะฮะลำดับขั้นตอนนะครับ มีความสำคัญมากในการประกอบนะครับ ก้นอ่างนะครับ เราทำการล้างทำความสะอาดแม่เหล็ก แล้วก็ตัวก้นอ่าง รวมทั้งการเปลี่ยนแผ่นประเก็นด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแผ่นประเก็นแล้วนะครับ เราก็ทำการประกบอ่างแล้วก็ทำการขันน็อตครับ หลังจากที่เราขันประกบแล้วนะครับ เราจัดการขันปอนครับให้ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ คันนี้นะครับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ ใช้งานมา สองแสนหนึ่งหมื่น แล้วนะครับ ยังคงขับได้ดีนะครับ เป็นการบำรุงรักษานะครับ เชิงป้องกันครับ ไม่จำเป็นต้องให้เกิดปัญหาแล้วมีแล้วก็มาซ่อมนะครับ เรายืดอายุการใช้งานได้ครับ สำหรับเคสนี้นะครับ โอเคครับ กลับบ้านได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จาก The Garage Master และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ มีปัญหารถยนต์นะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ข้างล่างครับ